สวัสดีครับผม วันนี้มากินแกงแคอีกแล้วนะครับผม กินกับข้าวเหนียวเนาะ ไม่ต้องดูข้าวเหนียวหรอก แกงแคหนังวัวนะครับ วันนี้ รสชาติวันนั้นมันเป็นแกงแคไก่หรือแกงแคหมูไม่รู้นะ อาจจะไม่เหมือนกันนะวันนี้ วันนี้อาจจะมีหลายรูปแบบนะ แปลกๆ อันนี้หนังวัวหรือเปล่านะ ลองชิมดูก่อนนะ กินกับข้าวเหนียวเนาะ ไม่ต้องดูข้าวหรอก หนังวัวจริงๆ เลย อร่อยครับผม นะ อร่อย อร่อย ลองมาเริ่ม รสชาติกำลังดีครับ ไม่หวานมาก ที่หวานก่อนหน้านั้นไม่ได้หวานอะไรนะ หวานผงชูรสนะ หวานเกิน ไม่ได้หวานน้ำตาลนะ แซ่บเลยอะ แกงแคนี่มันต้องมีผักเผ็ดเนาะ ผักเผ็ด ผักปัง ผักเผ็ด ตรงนั้น นี่นะครับ พริกนะครับผม นี่กัด ไม่ได้กัดกินทีเดียวนะ แก้มนะครับผม แก้มแบบนี้ เขามีไว้สำหรับคนกินเผ็ดนะครับ เรากินเผ็ดกินน้ำไม่เท่าไหร่นะ ครับ น้ำนะ กินคนเดียวนะครับผมเนาะ ช้อนกลาง ช้อนกินก็ช้อนเดียวไปเลย ครับ มะเขือนะครับผม แซ่บเนาะ คือมันกลมกล่อมลงตัวเนาะ อร่อยครับท่านเนาะ อร่อยครับท่านผู้ชมนะ แกงเหนือแกงจะไม่เหมือนแกงภาคกลางนะฮะ จะไม่มีน้ำตาลนะฮะ จะนัว จะนัวก็จะนัวเครื่องเทศ นัวเครื่องปรุงนะ ตะไคร้ กระเทียม ข่า พวกนี้โขลกด้วยกัน เข้าด้วยกันจนละเอียดนะ อร่อยมากเลยครับผม ยัดแทบไม่ทัน <laughs> พูดเพราะเลยนะ นี่ครับผม หนังวัวนะ เสียงฟ้าร้องข้างนอกเหมือนฝนจะตกนะครับผม นับกินง่ายๆ นะ คนต่างจังหวัดเนี่ย ไม่ใช่เศรษฐีนะ ได้กินกับข้าวมากมายหลายอย่างนะ เอาทีละอย่างๆ มันเป็นผลดีต่อคอนเทนต์ด้วยนะ เพราะมันจะได้หลายคอนเทนต์นะ คุณลงทีเดียวหลายๆ อย่างนะ ต่อไปคุณก็ลงไม่ได้ <laughs> ลงทีละอย่างก็ได้หลายคลิปนะ นี่นะ แซ่บนะ หนังมะเขือ ขอเสียงคนภาคอื่นนะครับ คนที่เคยไปอยู่ภาคเหนือเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสะใภ้หรือเป็นเขยนะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับผม อร่อยอีหลีเนาะ กินจนลืมนะครับ กินจนลืมนะครับ อร่อยเนาะ มาทานได้เลยนะ แซ่บ อร่อยครับ หนังวัวครับ อร่อยจริงนะครับผม เดี๋ยวซดน้ำให้ดูนะครับ แล้วก็จะลงนะครับผม เนาะ ก็ต้องกินต้องทานให้หมดนะครับ เพราะฤดูนี้เป็นฤดูร้อนเนาะ เก็บไว้เนาะ มันก็จะบูดเนาะ แล้วก็ถึงแม้เราจะแช่เย็นหรืออะไรมันก็ไม่อร่อยเนาะ กินก็กินตอนนี้นะครับ ตอนนี้เอามากินเลยนะ ตอนอุ่นร้อนๆ นะ นะครับผม แกงบางอย่างเอาแช่เย็นไม่ได้นะ ถึงแม้มันจะยังไม่บูดแต่มันไม่อร่อยนะ มันจืด มันขังพริกขังเกลือนะ มันภาษาชาวบ้านนะ รสชาติมันจะเปลี่ยน เหมือนพวกลาบเนี่ย ลาบดิบหรือลาบสด ไม่ว่าของเหนือของอีสานนะ ทำเสร็จแล้วกินเลยนะครับผม ถ้าคุณไม่กินคุณไปแช่เย็นไว้นะ ไม่อร่อยนะครับ ถึงแม้จะไม่เสียไม่บูดแต่ไม่อร่อยนะครับ นะครับผม อันนี้เป็นความรู้นะครับ อันนี้ความรู้เรื่องจริงนะ ความรู้ของจริงนะ กินให้ดูอีกคำแล้วก็จะลงนะครับ ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามารับชมนะครับ นะ ขออนุญาตลงนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีนะครับ